นั่งพักเซามีแฮงจ้าพี่น้องเพิ่นสิว่านั่งพักเฮ็ดหยังยายหลายเพิ่นสิว่ากับพ่อใหญ่บุญเนาะ มาเก็บยางนาจ้าพี่น้อง นี่ต้นมัน นี่ ต้นยางนาจ้า มาเก็บเอาหน่วยเล่า ในเล่าไป นี่จ้า โลนอยู่นำขี้ดินนี่แหมจ้านี่ เอาไปกาเอาไปเพาะพันธุ์จ้า นี่หน่วยเล่าจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็หุ่มอยู่ดอก <laughs> นั่งอยู่หุ่มยางจ้าพี่น้อง หุ่มอยู่ แต่ว่าก็ แม่งมีหลายหลายซะ ตอมพึ่งพางพึ่งพางอยู่ นี่ล่ะอยู่กลางป่ากลางดงจ้ะ เล่งเบิงหมองใดมีต้นยางก็ไปโลด ไปหาเก็บเอา ไปกาไปเพาะพันธุ์ขายตัวจ้ะ ใครก็สิอยู่ซื่อๆ เดี๋ยวนี้ก็นั่งเศร้ามีแห้ง ปวดแอวก้มเงยก้มเงย ได้สอบหนึงแล้วล่ะจ้ะ เอามาสามสี่สอบ สามสี่สอบ เต็มสอบแล้วก็สิเมื่อดอกพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศนำป่านำดงนี่ล่ะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ปวดแอวบ่พ่อใหญ่บุญ <laughs> ปวดแอวแต่ว่ากะอู้ยเป็นตาอ่อนซ่อน โลนเต็มขี้ดินหนึงพี่น้อง อืมช่วงนี้โลนแน่โลนหลายแล้ว ดอกยางหมากยางนาเนาะ อืมนี่แหละ จักต้นของผู้ใดแน่ล่ะเขาเจ้าบ่แพงดอกเก็บเอาโลด อืม อยู่ในป่าในดงพุ่นละอู้แม่งมีไหม หลายพะโลพะงาน ก็เลยมานั่งพักเศร้ามีแห้งซะเกินพี่น้อง จักหน่อยจังสิเก็บอีกจ้ะนี่ละกระสอบ กระสอบกับคุกับน้ำเตรียมมาเรียบร้อย ห้ามขาดน้ำเด้มันร้อนปะนี่ เอาติ๊กน้ำมาพร้อม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณมากสำหรับการรับชมจ้า